สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ ที่ 10 กรกฎาคม 2566 ค่ะ สวัสดีในเวลาสายๆ ครูหนิงไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ วันนี้นะคะ ครูหนิงมารวดเร็วนะคะ มาเร็วนะคะ เนื่องจากแบตโทรศัพท์จะหมดนะคะ ลงนะคะ ก็ครูหนิงไม่ได้ดูก่อนที่จะเปิดนะคะ ก็เปิดแล้วก็เปิดเลยแล้วกันนะคะ เป็นวิธีนะคะที่ครูหนิงเชื่อว่านะทุกคนกำลังนะอยากจะได้ยินอยากจะ นะคะได้นะคะเผื่อ เป็นวิธีการแนวทางให้คุณนะคะหาเงินได้ง่ายหาเงินได้เร็วนะคะมีเงินพอใช้นะคะมีเงินมีจ่ายนะคะในเรื่องที่อยากจ่ายนะคะได้ทันเวลาได้ทันท่วงทีนะคะวันนี้เป็นวิธีคิดค่ะให้คุณรวยขึ้นเลิกจนไปเลยฝากแชร์ฝากแบ่งปันด้วยนะคะเพราะว่านะคะคลิปนี้จะเป็นนะคะครูหนิงมาไม่นานนะคะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันค่ะข้อแรกคือนะคะ คุณต้องเปิดใจก่อนนะคะเปิดใจที่มีความเชื่อว่านะคุณเป็นคนที่หาเงินง่ายหาเงินเก่งมีเงินใช้จ่ายอย่างเหลือเฟือนะคะมีเงินใช้จ่ายอย่างทันเวลาในเรื่องที่คุณอยากจะจ่าย นะคะคนที่นะเปิดใจอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ไม่ติดกรอบอยู่กับ ความคิดแบบนี้มีเงินเดือน 15,000 จะทำยังไงให้ใช้ให้พอ 15,000 นะคะอันนั้นมันปิดกรอบความคิดของตัวเองมันตีกรอบความคิดของตัวเองถ้าคุณอยากจะมีเงินเดือน 15,000 ที่มีเงินเหลือเฟือเหลือใช้เหลือจ่ายคุณก็ต้องเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเองได้หาเงินเพิ่มด้วยนะคะไม่ใช่แบบโอ้ยนะคะฉันจะทำยังไงหาวิธีหา how to นะคะให้ใช้จ่ายได้พอนะคะ 15,000 นะคะคือ นะคะถ้าคุณคิดแบบนั้นมันก็ไม่พอหรอกค่ะแต่ถ้าคุณอยากจะให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้คุณก็ต้องเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะได้ทำอะไรใหม่นะคะได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะมีความเชื่อมั่นว่าหาเงินได้หาเงินเก่งถ้าไม่เปิดใจปิดใจนะคะโอ้ทำไม่ได้หรอกมันจะเป็นได้เหรอจะเอาเวลาที่ไหนเปิดใจไปก่อนนะเชื่อมั่นไปก่อนนะบอกตัวเองไปก่อนว่าฉันเป็นคนหาเงินง่ายฉันเป็นคนหาเงินเก่งฉันเป็นคนที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้มีใช้จ่ายในเรื่องที่อยากจะใช้นะคะมีเรื่องที่อยากจะใช้ตรงเวลามันก็จะเป็นไปตามนั้นนะคะ นะคะเวลาที่เราเปิดใจแล้วข้อที่2เราก็ต้องนะคะหานะคะความรู้นะคะมีทักษะนะคะเพิ่มทักษะให้กับตัวเองเพิ่มความรู้หรือว่าคุณจะมีความรู้ความสามารถที่คุณมีนั่นแหละนะคะเอามาต่อยอดพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณมีความสามารถในการ เย็บปักถักร้อยคุณก็นำอาจจะเปิดสอนรับสอนนะทำเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะคะถ้าใครอยากจะรู้วิธีนะเดี๋ยวนี้ก็โหย search Google นะคะดูได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะวิธีการสร้างคอร์สวิธีการที่จะ ต่อยอดพัฒนาทักษะของตัวเองให้มันนะคะเพิ่มขึ้นคือถ้า บางคนบอก ไม่มีครูหนิงไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไรเปิดใจใช่ไหมคะแล้วข้อแรกข้อที่2ก็เปิดใจไปอีกคือไปลงคอร์สเรียนนะคะหาเพิ่มทักษะให้กับตัวเองไม่รู้ว่าชอบอันไหนก็ต้องหานะหาดูหาไอดอลของคุณที่คุณชอบดูว่าเขาทำอะไรแล้วนะคะเราดูว่า มันดูแล้วน่าเราน่าจะทำได้นะเราก็ต้องลองทำดูนะไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่แรกเห็นไม่มีใครต้องทำเป็นตั้งแต่นะคะแรกจับแรกนะคะครั้งแรกที่ได้เรียนรู้นะคะไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดฉะนั้นแล้วเราอยากจะเป็นอะไรเราเรียนรู้เราก็ต้องฝึกฝนนะอย่างครูหนิงกำลังฝึกฝนอยู่เช่นเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังพัฒนาทักษะของตัวเองนะคะให้มันดีขึ้นให้มันเก่งขึ้นคือทำบ่อยๆเอาตัวเองออกมาเปิดหน้าเปิดตาทางไลฟ์สดนะคะแบ่งปันคลิปเดียวนู่นนี่นั่นบางคนถามว่าประสบความสำเร็จแล้วหรอนะคะออกมาให้ออกมาแบ่งปันใช่ค่ะประสบความสำเร็จแล้ว นะคะคือความสำเร็จของครูหนิงก็คือเท่ากับความสุขนะคะไม่ได้เอานะคะ ปริญญานะคะ เอกมานะคะวัดไม่ได้เอานะบ้านหลังใหญ่รถคันโตมาวัดไม่ได้ให้ใครมาวัดคือวัดตัวเองว่านี่แหละคือความสุขนะคะคือการที่เราประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าไปมองว่าคุณอาจจะเห็นในละครหรือว่าในชีวิตจริงที่โหยคนนั้นเขาเรียนจบสูงเขามีหน้ามีตามีเกียรติยศชื่อเสียง นะคะเขาคงประสบความสำเร็จแล้วแหละนะคะ บางคนนะที่เขาไปถึงระดับนั้นอ่ะเขาอาจจะไม่มีความสุขฉะนั้นแล้วนะคะ ดังนั้นนะความสำเร็จไม่ใช่ ใบปริญญาไม่ใช่เกียรติยศชื่อเสียงแต่มันคือความสุขเวลาที่คุณทำอะไรแล้วคุณมีความสุขนั่นแหละคือความสำเร็จของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่3ก็คือนะคะ <coughs> เลือกคบเพื่อนที่ดีนะคะเลือกคบบัณฑิตเราคบคนแบบไหนเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นนะบางคนบอกว่าคนที่เป็นบัณฑิตคนดีต้องเป็นคนรวยเหรอไม่ใช่นะคะคนดีก็คือคนดีคนที่เวลาที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณได้กำลังใจมีคำพูดอะไรดีๆส่งเสริมให้คุณได้กำลังใจผลักดันให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ให้ทำต่อไป นะคะหรือนะคะช่วยเหลือสนับสนุนนะคะทางด้านอื่นที่แบบ นะคะไปตรงนั้นสิไปทำอันนี้ไหมนะคะ ครูหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบให้โอกาสตัวเองโชคดีที่คนรอบตัวน่ะมีแต่คนที่ดีมีแต่คนสนับสนุนส่งเสริมถามว่ามัน 100% หรอครูหนิงไม่ใช่คือเราเลือกคนไหนที่พลังงานลบขี้อิจฉาขี้นินทาคิดลบพูดลบนะคะติฉินนินทาว่าร้ายเราก็ เขาเรียกว่าเอาระยะห่างออกมา เว้นระยะห่างคุยเท่าที่จำเป็นนะคะคุยเท่าที่เราต้องคุยนะคะติดต่อเท่าที่เราต้องติดต่อหรือว่าเป็นถ้าเป็นคนในครอบครัวเราก็มีเส้นขีดให้กับตัวเองว่าอ่ะเท่านี้นะที่ได้ถ้าล้ำกว่านี้นะพูดแบบนี้นะไม่ได้ละเราก็ต้องมีพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองพื้นที่สบายใจให้กับตัวเองคือคนไหนที่เราอยู่ด้วยแล้ว เราไม่ได้ความสุขไม่ได้กำลังใจไม่ได้พลังชีวิตไม่ได้อะไรเลยเราก็อย่าเอาเวลาไปอยู่ตรงนั้นนะลองสังเกตดูนะคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนส่วนเวลาส่วนใหญ่ของคุณนะคะเวลาว่างของคุณทำอะไรถ้าเวลาว่างของคุณอ่านหนังสือ ลงคอร์สเรียนหรือหาความรู้ในออนไลน์ นะคะ นี่ก็เรียกได้ว่านะคะคุณ ขออภัยนะคะเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้พัฒนาตัวเอง นะคะไม่ผิดหรอกค่ะที่เราเกิดมาแบบนี้แต่ถ้ามันจะผิดคือถ้าเราให้มันเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตตลอดลมหายใจของเรานะคะเราไม่อย่าไปยอมนะคะอย่าไปยอมแพ้ต่อโชคชะตา เราสร้างลิขิตโชคชะตาให้กับชีวิตของตัวเองใหม่นะคะทำให้กรรมเก่ามันจำไม่ได้เลยนะคะปั้นหุ่นใหม่ทำตัวเองพัฒนาชีวิตเรียนรู้พัฒนาต่อยอดให้กับตัวเองนะคะได้เจอสิ่งที่ดีใหม่ๆนะคะแล้วก็คนที่จะรวยนะคะเขาไม่ได้เอาตัวเงินมาวัดเช่นนะคะไปตรงนี้เราได้เงินถึงจะไปนะคะคนที่จะมีโอกาสที่เจอโอกาสที่ดีคือไม่จำเป็นจะต้องได้เงินอ่ะใครให้ไปช่วยอะไรอ่ะเราก็ไปช่วยนะคะเพราะว่าเราเป็นคนดีที่มีน้ำใจนะคะบางทีนะคะโอกาสเงินทองเนี่ยมากับกัลยาณมิตรนะคะเราการที่เราได้ไปช่วยใครทำอะไรนะคะสักอย่างสักแนวหนึ่งอ่ะที่ใช้นะคะแรงกายที่ใช้นะเสียสละเวลาของเราไปเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ มันไม่ได้รับอะไรกลับมาหรอกค่ะทุกการกระทำของคุณคุณได้รับกลับมาเสมอนะคุณฟังไม่ผิดค่ะไม่มีใครได้อะไรฝ่ายเดียวหรอกบางคนบอกว่าอุ้ยเกรงใจอ่ะที่มาช่วยนะคะคือเราช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้ใช่ไหมคะไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อนผู้อื่นนะคะคือนะคะ ถ้ามีคนมาบอกคุณว่า เกรงใจ ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะให้มาช่วยเลยเกรงใจกลัวเสียเวลา นะคะคุณบอกไปเขาไปเลยว่านะคะเราช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้นะคะแล้วก็เวลาที่เราได้ช่วยเราก็ได้ให้โอกาสตัวเองได้ทำอะไรดีๆใหม่ๆนะคะไม่มีใครได้อะไรฝ่ายเดียวหรอกนะทุกคนประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน นะคะแล้วก็การที่คุณได้ทำอะไรที่ได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองคุณจะได้ รับนะคะเงินทองสิ่งที่ดีตามมาในภายหลังคือมากมายกว่าที่คุณแบบว่านะคะ ที่คุณคิดละกันนะคะบางคนเนี่ยครูหนิงเห็นนะคะคือแบบโอ้ยนะคะมีคนต้องการขอความช่วยเหลือนะคะขอแรงนะคะเสียสละเวลาโอ้ยได้นะคะไม่ได้เงินไม่ไปหรอกโอ้ยได้เท่านี้ไม่คุ้มค่าเสียเวลาเลยนะคะคิดสั้นไปนะคะเราต้องคิดให้ยาวๆอันไหนที่เราทำได้คือโอกาสให้กับตัวเองเราก็ควรสร้างให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ บางคนบอกไม่เจอเพื่อนที่ดีเลยนะคะเพื่อนที่ดีไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนก็ตัวคุณแหละนะเป็นคนดีมันจะเป็นพลังดึงดูดให้มาเจอนะคลิปนี้หรือว่าคุณเจอเพื่อนที่ดีที่ส่งเสริมนะกำลังกายกำลังใจให้คุณนะคะมันคือพลังของตัวคุณที่คุณเป็นแบบนั้นคุณก็ได้เจอแบบนั้นนะคะแล้วก็เพื่อนที่ดีไม่จำเป็นที่ต้องเจอหน้าเจอตากันก็ได้นะคะอย่างเช่นเพื่อนที่ดีอาจจะเป็นหนังสือดีๆนะคะสักเล่มนึงนะคะหรือเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวนะคะนี้ใน YouTube อ่ะนะคุณถ้าคุณสนใจอยากจะพัฒนาตัวเองทางด้านไหนนะคะความรู้ทางด้านไหนการทำขนมทำอาหารเย็บปักถักร้อยงานใบตองงาน ช่างนะคะอะไรต่างๆนะคะมีให้ดูมากมายใน YouTube อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดี นะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่กันจริงไหมคะ ไม่ใช่เวลาว่างนี่โหยตั้งวงนะคะล้อมวงปิ้งย่างหมูกระทะนั่งนินทาคนนั้นคนนี้หรือล้อมวงส้มตำนำนินทาคนนั้นคนนี้นะคะหรือว่าเอาเวลาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์เกิดการพัฒนาเกิดความสุขเกิดความแข็งแรงเกิดแรงบันดาลใจเกิดไอเดียใหม่ๆเลยนะคะมันก็ ไม่ดีนะคะอันนี้คือข้อที่2ข้อที่3นะคะ เลือก คบเพื่อนที่ดีคนที่ดีส่งเสริมกันนะคะคนที่ไม่ใช่ก็เราเอาตัวเองออกมานะคะครูหนิงก็แทบจะไม่มีเพื่อนละนะเพราะว่าเพื่อนน้อยแต่ว่าเพื่อนก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนใน Facebook ในเพจครูหนิงที่ปรึกษาความรักเนี่ยนะคะ 1,700 กว่าคนนะคะใน YouTube 4,000 กว่าคนอันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีนะคะของครูหนิงที่รักกันเนี่ยที่รักครูหนิงนะคะครูหนิงก็รักทุกคนนะคะ ข้อที่4ก็คือนะคะรักตัวเองเพิ่มขึ้น นะคะการรักตัวเองเพิ่มขึ้นคือคุณต้องรู้จักจัดสรรเวลาของตัวเองไม่ใช่โหมงานนะ12 ชั่วโมงนะคะทำงานก็8 ชั่วโมงใช่ไหมคะ8 ชั่วโมงทำงาน8 ชั่วโมงที่เหลือเราก็จัดสรรเวลามีเวลาพักผ่อนมีเวลาอยู่กับครอบครัวมีเวลาดูหนังดูซีรีส์มีเวลาออกกำลังกายมีเวลาทำสมาธิภาวนานะก่อนนอนมีเวลาทำอะไรดีๆเล่นกับหมากับแมวนะปลูกต้นไม้คือนะคะชีวิตนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองเพิ่มขึ้นชีวิตคุณต้องสมดุลคือสมดุลมันไม่ใช่จะเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งทางงานมากเกินไปทางครอบครัวมากเกินไปทางอะไรมากเกินไปคือมันต้องสมดุลทุกด้านในชีวิตของคุณนะคะคุณอย่าอ้างว่าก็งานมันเยอะนะคะก็งานมันยุ่งนะคะคุณก็ต้องจัดสรรเรียงลำดับความสำคัญของชีวิตของคุณให้ดีนะคะคุณสามารถจัดสรรเวลาได้นะคะ คุณมีนะคุณเป็นผู้มีอำนาจกุมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือของคุณคุณสามารถทำได้ค่ะครูหนิงเชื่อว่าคุณทำได้นะคะอันนี้ก็ลองนำนะคะไปปรับใช้ดูลองทำดูนะคะกับนะ4วิธีคิดให้คุณรวยขึ้นนะคะแบบจะหมดแล้วขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันข้อแรกคือเปิดใจค่ะเปิดใจว่านะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่หาเงินได้ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะข้อที่2ก็คือนะคะพัฒนาเพิ่มทักษะให้กับตัวเองลงคอร์สเรียนรู้พัฒนาตัวเองข้อที่3เลือกคบเพื่อนที่ดีคบบัณฑิตนะคนที่ส่งเสริมสนับสนุนกันนะคะข้อที่4ก็คือรักตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะรักตัวเองให้เวลาตัวเองเพิ่มขึ้นทำในสิ่งที่ดีอะไรที่ดีอะไรที่ดีทำเยอะๆนะคะอะไรที่ไม่ดีนะก็อย่าไปทำนะคะแล้วก็คนที่รักตัวเองนะคะจะรู้จักปฏิเสธคนเป็นไม่เกรงใจไปซะทุกอย่างเช่น ถึงเวลาเลิกงานนะคะแล้วเพื่อนของคุณเอางานมาให้คุณทำช่วยหน่อยคุณก็ต้องกล้าปฏิเสธว่า เราถึงเวลาเลิกงานแล้วนะเราไว้วันหน้านะค่อยช่วยค่อยทำไม่ใช่แบบนะคะถึงเวลาเลิกงานเขายังไม่มาทำงานเราทำแทนเขาจนกลับไปบ้านนี้หมดแรงอันนี้นะคะเราไม่ได้ปฏิเสธเขาเรารักตัวเองเราต้องกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ควรปฏิเสธหรือบางคนบอกไม่ต้องปฏิเสธก็ได้ถึงเวลาคุณเลิกงานคุณก็กลับบ้าน นะคะ ไปพักผ่อนไปดูแลครอบครัวให้เวลาตัวเองพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆนะคะลองทำดูค่ะแล้วชีวิตของคุณนะคะก็จะดีขึ้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นวิธีคิดที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะคะ เลิกจนไปเลยนะคะไม่ต้องเชื่อครูหนิงครูหนิงก็ทำอยู่เช่นเดียวกันค่ะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายคุณเป็นคนดีนะคะคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะรักตัวเองพัฒนาตัวเองทำชีวิตของเราให้ดีนะคะเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครูหนิงเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะนะคนอื่นทำได้เราก็ทำได้เมื่อรู้ว่าตัวเองอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นรู้แล้วก็นะคะหาวิธีการลงมือทำนะคะฝึกฝนบ่อยๆให้มันเป็นนิสัยที่ดีอะไรทักษะที่ดีอะไรก็เพิ่มให้กับตัวเองนิสัยที่ไม่ดีนะตรงไหนก็อุดรูรั่วซะนะคะอุดนะคะให้มันชีวิตมันจะได้ดีขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะรักทุกคนนะคะแบบครูหนิงหมดละนะคะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ถ้าใครอยากจะต่อยอดนะคะความรู้ทางด้านความรัก ครูหนิงมีนะคะคอร์สความรัก29เคล็ดลับได้ความรักพรีเมียมนะคะ 4,569 บาทนะคะ เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต Facebook เลย ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันค่ะ เราพบกันนะคะ ในเพจครูหนิงที่ปรึกษาความรักนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ